สวัสดีค่ะ ดิฉันนบนภา
สวัสดีค่ะ ดิฉัน รัชนกค่ะ
สวัสดีครับผอครับ
พอย่อมาจากอะไรคะ
หวยอีอ้อยมาแหม
โอ้ตายแล้วขนมมาก
โอ้ย ฉันอัพตั้งนาน
นางเก่งตลอด ก่อนอื่นทำไม สวัสด
สวัสดีค่ะ
ีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านต้อนรับเข้าสู่รายการสวยตามสั่ง
ใช่ครับ สวยตามสั่งครับผม
อ่า
เทปนี้บอกก็รู้มาในธีมของละครเรื่อง
แรงเงา
แรงเงา
แรงเงา แต่ถ้าเป็นพวกเราเล่นเป็นแรงงี้
ไม่ใช่ หรือไม่ถ้าเป็นพวกเราก็แรงงานต่างด้าว
สามร้อยห้าสิบ
แพงไปไหม
สามร้อยห้าสิบได้ดูอย่างเดียว พูดถึงว่า
ห้าร้อยห้าร้อยเลือดห้าร้อยได้ไงคะ
ได้เราได้ดูทัส
พอค่ะพอค่ะพอค่ะ
เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
ติดเลทค่ะติดเลท
ตลาด
เข้า
ค่ะ
พระประแดง
เรื่อง
อ่
เลิศมาก
เข้าเรื่องเข้า
า
เอาเขาเรื่องวันนี้
เรื่อง
อ่า
พวกเรามาในธีมของละครเรื่องแรงเงา ซึ่งเป็นกระแสที่
ใช่ครับ
fever มาก
อ๋ออ๋อดูจากทรงบอก
มาก
เอาอีกเอาอีก
เอ้ยพอ
inner แรงมากพูดได้คำเดียวเป็นละครที่เลิศมากตอนนี้
ใช่ครับ โอ้ยทรงผมเปลี่ยนเอ้ยยังไง
จริงโอ้โห
ไปปลูกผมมาที่สเวนสัน
มายังไงเนี่ย ดูดูรู้เลยนะว่าใคร
ใครคะ
เจ๊เกียวไง
อีบ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
อะไรนะคะ
มึงดูดีๆมึงดูดีๆดูดีๆใคร
อ๋อดูดูดูดีๆเหรอ
ใครวะ
คุณแม่ น้องทรายนั่นเอง หลายคนบอกว่าน้องทรายตายไปแล้วยังนะคะน้องทรายอยู่กับดิฉันเองนะคะ
ยังอยู่
ปวดหัวเลยอ่ะ
เจ๊ว่าต้องไปเลยเจ๊แม่แล้วรู้ไปก่อน
พอพอค่ะ
วันนี้เป็นการแต่งหน้านางเอกซึ่งฮิตมาก
ใช
มุต่า
ใช่
มุตาต้องวันนี้เป็นมุตาก่อน
มุตามุตาใช่ครับเป็นแบบทุกคนถามมาเหมือนกันหมดเลยบอกว่าอยากแต่งหน้าให้เป็นแบบพี่เจนนี่
ใช่
ใช่
เออ
แต่แต่งได้ไหม
ดูเบ้าหน้าตัวเองด้วย
ใช่
เหมือนไหมเหมือนเจนนี่
ไม่ใช่
หน้า
ไหม
หน้าหนูเป็นอะไร หน้าหนูเป็นเจนนี่หรือเปล่า นะ พี่ก็ไม่อยากพูดหน้าหนูเป็นอะไรไม่ใช่ทุกคนแต่งได้
ได
ใช่
ทุกคนอาจจะมี inspiration มาจากอะไร
้
เจนนี่มุตา
ใช่ ใช่
นางสวยจริง
จริง
ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราวันนี้
โอ้ยเดี๋ยวก่อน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 
เดี๋ยวเพิ่งหยุดก่อน หนูจะบอกว่าในละครเนี่ยมันจะมีอยู่ฉากหนึ่ง
อ่า อ่า
น้องปริมน้องฝ้ายเอ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เอฟ สาม อ่ะเดี๋ยวดูนะคะ
น้องเปรมน้อง
น้องปริมเขาอย่างนี้ค่ะ อ่า
ใช่อ่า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 ตบหน้าแน่นตลอด
อ่าอะไร
อันนั้นจะเป็นน้องปริมแต่นี่คือน้องปริ้นนะคะ ช่วงนี้นางกินแป้งเยอะ
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะผอม
มาก
สวย
ใช่
ที่สุด
ก็ดูดู
ขาว
เอาไหมล่ะ
คอสิ
เออ
ไปยืนกลางไอ้นี่ดีกว่า
กลางอะไร
ถนนเสาชิงช้า
แล้ว
นกพิราบจิกหน้าใครคนนั้นชนะ
โอ้ย
ฉันยอมให้แกชนะโอเคป่ะ
ไม่ต้องบอกก็รู้ไหมคะ
เจ๊ลองดูแล้วกันเจ๊กับหนูตกน้ำใครจะอืดก่อนกัน
แต่ว่าหนูไปนี่ดีกว่าหนูว่าพี่ไปแบบว่าบางโพดีกว่า
ยังไงคะ แต่ก่อนที่น้องจะไล่พี่ไปไหน
ทำไม
น้องไปสระผมก่อนไหม
ฉันเห็นตลอดแต่ฉันไม่
นี่
นะน้องก็มีปัญหาเลยกันหนังหนังศีรษะนะคะ
พูด
ทรงใหม่เลยนะ
อ๋อ เอาทรงใหม่คือต้องโชว์รังแคนะคะ
ที่แบบเออที่แบบอย่างนี้อย่างนี้แบบ
ไม่ใช่อย่าสะบัดอย่าสะบัด จริงๆแล้วเขาเพิ่งกลับจากปารีสแล้วนี่คือ
ใช
อ๋อ
เกล็ดหิมะที่แบบว่าค้างอยู่บนหัว
่
เอาหนูว่าขี้หัวแหละไม่ใช่หิมะหรอกเออ
โอเค
ไปแล้วนะ
อ่ะไป <laughs> นั่งก่อน
นี่จบไม่จัดมาแล้วรายการเนี่ย
ผลิตภัณฑ์ของเราชิ้นแรกเชิญพี่ขวัญค่ะ
เอ อ ใช่ฉันได้พูดตลอดอ่ะชิ้นแรกเลยเมื่อ
เออ
เฮ้ยมันเลิศมากเลยค่ะ
กี้
ยัง
คุณพี่เอายัง
นะคะ
มิสทีนริบบอน
มิสทีนริบบอน
แกตื่นเต้นอะไร
เจ๊ ลิบบอน
ฉันก็พูดริบบอนไง
จะได้ยินว่าเล็บบอน
ริบบอน
อ๋อหูไม่ดี
เออ
เอาคืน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 
เอาสิตบเลย
ฉันกลัวฉันกลัวมันเอาคืน
เอาคืนเอาคืนเอา
โอ๊ย
น่ะ
คืน
เร็วได้ไหมเวลาเป็นเงินเป็นทองนะพม่ารออยู่
ฉันว่าทำลายหมด
ยังไงต่อ
อ่ะฉันมือสั่นเลยอะ
<laughs>
มิสทีนริบบอนนะคะมันจะเป็นแบบว่า มิสทีนริบบอน บี บี Powder เอส พี เอฟ ยี่สิบห้าเออ
อ่านเลยใช่
อ่าน
อ่าน
ไหมคะ
แสดง
เลย
เพื่อความแบบว่า
ความแสดงถึงความเป็นผู้เชี่ยวชาญมาก
ใช่ดูแบบว่าจะได้ไม่ผิดพลาด
เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการอ่านนั่นเองนะคะ
เออ ถูกต้อง
อืม
ลองเนื้อเนื้อละเอียด
เนื้อละเอียด
ตรงไหนดีคะอ่ะทางนี้ปาดไป
อืม
เฮ้ย
เลิศ
ตื่นเต้นทุกอย่างตื่นเต้นตลอด
ใคร ถูกหวยเหรอ
ไม่ใช่มันเนียนอยู่นะ
เออ มันเนียนแล้วมันเบา
ใช่มันเบาม
ใช่มันเนี่ยมันเนียน
มันจะไม่แบบว่าหนักหน้า
าก ใช่
ถูก
ปกติ
จะให้อีโปรดิวเซอร์ซูมไหม
ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวถ้า insert อ่ะจะบอกว่า ราคาย่อมเยา
ถูก
เท่าไหร่ราคาย่อมเยาพี่ขวัญ
แถม ไม่เกินสองร้อยบาทพูดได้คำเดียว
อ่ะ เดี๋ยวนะชื่อพี่ขวัญเหรอ
ไม่ใช่คือเรื่องของเรื่องคือนางนี้ใช้แล้วนางเนี้ยไปจิกมา
เออ
เอ๊ะอิ่มทำไมอิ่มแบบว่าหน้าอิ่ม
หน้า
แดง
เนี่ย
หน้าในหน้าเด้งจัง
เออ อะไรอย่างเงี้ย
ถูกแต่ไม่ได้ใช้สิ่งเดียวกันนะ
ใช่
อาเจอธิบายต่อ
ฉันไม่รู้จะอธิบายอะไรแล้วอะ
นะฮะ อ๋อ
<laughs> แกพูดไปหมดแล้วอะ
ก็ลิปลิปบอนสวยมาก
ตลับเป็นอย่างนี้นะเป็นโบใช่ไหม
ใช่เป็นโบ
ติดผมได้ปะเออ
ไม่ได้ อ่ะชิ้นต่อไปค่ะ
ฉันเหนื่อย
เหนื่อยจริง
จริง
อ่ะ
ต่อไปอ่ะสังเกตว่าหน้าเจนนี่จะเห็นว่าเรียวสวย
โอ้ยเรียกเหมือนพี่เลยอ่ะ
ดังมา บ้าของจริงบ้าไม่ได้ฉีดโบทองโบทองไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ย
อย่าเปิด ก็ใช้ตัวนี้
นางก็เห็นรอยเขียวไอ้ไม่ใช่
เออ เผื่อพวกเศรษฐศัลยกรรม
ไม่เคยฉันไม่เคยทำอะไรเลย
ไม่เคยไม่เคยเหมือนกันนี่ก็ไม่เคยทำหน้าแบบแอนตี้ที่สุด
ฉันแอนตี้ศัลยกรรมมาก ถูกต้อง
ถูกต้อง
อ่ะชิ้นต่อไป
อืม นั่น อืมต่อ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 พี่
ฉียิ้ม
ยักคิ้วให้หน่อยสิอิมยักคิ้วหน่อย
เอ้ย เฮ้ย
อ้า
หน้าผากตึงอยู่
ยักยักคิ้ว
เออแล้วตึง
นะ
ไม่ได้คิดดูสิอ่ะกลับมาที่ของเราต่อไปด้วยความที่
แล้วตึง
น้องชัยของเราไปปารีสมาก็ซื้อสิ่งนี้มามาแนะนำ
ใช่ครับ ปารีสนี่คือหมายถึงแพที่อยู่ตรงปากน้ำนะครับ
ปารีสสะพานขาวตรงนู้นอะ
แฮร์รี่ฮิวสันไม่ใช่
อ่ะกลับกลับที่เครื่องสำอาง
ต่อ
เออ
ตัวนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า มันไม่ใช่แบบว่าเออ ออะไรนะ
อะไรนะอะไรนะช่วยกันคิด
มันคือมันไม่ใช่ตัวที่เป็น
shading อ่ะ
shading เออคือแบบคิดกันไม่ออก
shading เออ มันคือแป้งของผู้หญิงผิวดำ
ใช่มาฉันพูดต่อ
ถูกแต่ว่าไหนลองเนื้อได้ปะ
นั่นเอง
คือด้วยความที่เนื้อมันละเอียดมากลงไปแล้วมันจะแบบว่าหนึ่งนะข้อดีของมัน
ละเอียดอีกแล้วเหรอ
ไม่มี shimmer
เออเออเออไม่มี shimmer
เออทาไปแล้วมันจะแบบว่า เนียน
เฮ้
ดูเป็นแบบว่าแสงและเงาของจริง
ย เฮ้ยเลิศอ่ะดูแบบดูแบบดูด้านอ่ะ ใช่ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันทากับหน้าเนาะ
อืม
หน้าต้องด้านแน่เลยอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
แสดงว่าน้องก็ทาทุกวันเลยค่ะ
นั่นไง มีความรู้สึกเหมือนแป๊กอะเมื่อกี้
พี่จะบอกว่าพี่จะบอกว่าจริงๆแล้วน้องไม่ต้องใช้นี้ก็ได้น้องเป็นอย่างนี้น้องก็ด้านอยู่แล้ว
<laughs>
ถูกค่ะ
ค่ะ นะคะ หน้าตึงเหรอ
จบไหมคะ
ตึงเพราะอะไรศัลยกรรม
ยักคิ้วพยักคิ้ว
อ่า ต่อต่อ
จบจบจบชิ้นนี้ไป
เฮ้ยแล้วจริงแล้วจริง
เออแต่
เออ
แล้วจริงแล้วจริง
ชิ้นนี้มันชิ้นนี้มันดี
จริงดูจากตรงนี้
เพราะว่า จริงเออนี่ก็ contour มันแน่น
เออแน่นอยู่
แน่นเชียร์
ดังดัง
กี่กี่มิลครับพี่
เอ อ อะไร
กี่เข็ม
วิหยุดรู้เรื่องรู้หยุดพูดเรื่องศัลยกรรมได้ไหม
ฉันไม่เคยทำศัลยกรรมฉัน anti
ไม่เคยทำเหมือน
เออ
โอเคปะ
กันโอเค
ต่อ
จบ
จบ
นอกจากหน้าเรียบหน้าเด้งก็มีอะไรอย่างที่แบบว่าเป็นจุดเด่นของการแต่งหน้าของมุตา
อือฮึ คิ้วนะเออคิ้วคิ้ว
คิวไง
อืม
คิ้วก็สวย
คือนางจะแต่งดูเป็นธรรมชาติใช่ไหม
ใช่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 
ก็ต้อง
ก็คือธรรมชาติคือไม่ต้องใช้เลยเลยใช่ไหม
ไม่ต้องทาเลย
หมายถึงว่าเติมแต่งให้เป็น
อ๋
ใช่แต่งเหมือน
ธรรมชาติ
อ
ไม่แต่ง ก็เป็นดินสอเขียนคิ้วของบีเอสซี
ใช่ครับที่เราเขียนคิ้วของ บี เอส อ๋อ บี เอส ซี
สนายเหรอ
นั่นไง ได้ข่าวว่าไม่มีไซส์นะ
จริง
ที่นี่ไม่ได้ใส่ครับอี
นะนางนางไม่ได้ใส่เครื่องในนะนางใส่ผ้าแถบ
ไม่มีครับค่ะเขามีครับ
นี่
A B C
คุณผู้ชมไม่อยากจะเมาส์ก่อนหน้าจะใส่ชุดนี้คือเราได้ทำการติดซิลิโคนเรียบร้อยแล้วสังเกตว่าทุกเทปที่ผ่านมาทำไมพี่อิ่มบอกว่าทุกคนพูดว่าพี่อิ่มนมห่างจัง
ฉันเหนื่อยมาก
วันนี้นางก็เลยไปซื้อซิลิโคนมาปรากฏซิลิโคนเอาไม่อยู่จ้า
จะบอกจริงๆแล้วว่า พี่เป็นคนนมชิดนะ
ชื่ออะไร
ชิดจักรแลเลย
แป๊บนึงนะผู้ชมพอแบบว่าพอซิลิโคนไม่อยู่นางใช้อะไรรู้ไหม
อะไร
สกอตเทปขอสกอตเทปหน่อยได้ไหมสกอตเทปสกอตเทป
น่าเกลียดแบบ น่าเกลียดพีคมากอ่ะเดี๋ยวนะ
น่ากลัว
เสร็จปุ๊บพอนายติดสกอตเทปเสร็จปุ๊บ นายอยู่อย่างงี้ เฮ้ยแขนพี่ขยับไม่ได้
ขอเอาออกหน่อย
น่าเกลียดมากเราจะไม่คุยเรื่องนี้แล้วนะคะ
ฉันพูดตรงนะโปรดิวเซอร์กำลังจะเขียนด่าเราว่าจะหมดเวลาแล้ว
ช่างแม่งเลย
โอเคโอเคเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
เออ ต่อกับอีดินสอแท่งนี้
เออ
โอเคดินสอแท่งนี้
ลองบอกเทคนิคหน่อยว่าต้องทำยังไงถึงจะเขียนคิ้วสวย
อ๋อ สำหรับดินสอแท่งนี้นะครับเออเราจะต้องมีการดูจากปลายนะครับเราจะมีการเหลา นะครับดินสอให้แบนๆนะครับเราจะไม่เหลาดินสอแบบกลม
คือจริงๆพี่จะพูดสรุปทีว่าจริงๆแล้วดินสอเนี่ยเขียนคิ้วอะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะ
ใช่ ใช่
ดีไม่ดีขนาดไหนเนี่ยถ้าเกิดเราไม่เหลาให้เป็น V อย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
มันจะไม่รับกับรูปคิ้วอย่างงี้
ไม่สวย
ใช่ครับ
ถูกไหมเป็น V shape ถูกไหม
ทำเหมือนเขียน เป็นเลย
V shape รู้ไหม
นี่ไง
V shape เป็นไง
วีเชฟ
อย่าอย่าอย่า
วีเชฟ
หยุด จากเทปที่แล้วท่านผู้ชมก็ต่อว่ามาแล้วนะฮะ
ฉันจะเป็นลม
โอเค
นี่นะครับเวลาเราเขียนมันจะง่ายเห็นไหมเส้นมันจะคมโอ้ยเห็นไหมคม
เออเดี๋ยวไปดูเทคนิค
ซึ่งมันจะมันจะไม่ฟุ้งแตกละอ่ะไป
ใช่ ถูกต้องเราไปดูเทคนิคกันเถอะ
เดี๋ยวไปดูเทคนิคในตอนต่อไปดีกว่า
จริง
เดี๋ยวครั้งเดี๋ยว ช่วงหน้าละกัน
โอเคครับ
ถูก
เราไปดูว่าฉัตรชัยจะสวยตามสั่งให้เป็น
แต่งหน้าแบบ
ใช่แล้ว
มุตาได้ยังไงนะคะ
ใช่ครับ
ติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
สำหรับช่วงนี้นะครับเราจะมาแต่งหน้านะครับตามกระแสละครนะครับแรงเงาใช่ไหมครับโดยเราได้นางแบบคือ
น้องแนนค่ะ
<laughs> น้องนายของเรานะครับชื่อจริงยังไงครับ
ชื่อกนกพรค่ะ
อ๋อครับผมเราก็จะมาดูกันว่านะครับวันนี้สไตล์การแต่งหน้าจะเป็นยังไงนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะลงรองพื้นนะครับเราก็จะลงรองพื้นบางๆนะครับให้ดูเป็นผิวนะครับ วิธีการลงรองพื้นนะครับเราก็เคยบอกไปแล้วนะครับเราจะลงบางๆก่อนนะครับส่วนตรงไหนที่เป็นรอยดำอย่างเช่นใต้ตานะครับหรือว่ารอยสิวเราก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะครับในการกลบทับอีกทีหนึ่งนะครับ พอเราลงรองพื้นแล้วก็คอนซีลเลอร์เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มีแต่คนถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราเป็นสาวออฟฟิศหรือสาวพนักงานอย่างเงี้ยเราใช้แป้งอะไรดีนี่เลยครับแนะนำ มิสทีนลดมาก ซึ่งเราเห็นได้ในละครเรื่องแรงเงาเราจะเห็นใครนะครับปริมใช่ไหมถือโบกหน้าตลอดนะฮะวันนี้เราก็เลยเอามาใช้บ้างนะครับ สังเกตไหมครับว่าในเรื่องนี้นะครับเจนนี่ของเรานะครับจะค่อนข้าง shading แรงมากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ฉันก็เลยเลือกใช้ แม็ก Bronzing Powder นะครับในการ shading และแรงเงานะครับ ถ้าเกิดใครนะครับอยากรู้ว่าวิธีการ shading เฉดยังไงนะครับก็สามารถตามไปดูเทปย้อนหลังได้นะครับเรามีวิธีการทำ shading แล้วนะครับ ต่อไปขั้นตอนการเขียนคิ้วนะครับเราสังเกตได้ว่าเอ่อเวลาเราดูในละครเนี่ยเจนนี่เขาจะเขียนคิ้วแบบว่าช่วงกลางแล้วก็เขียนหางคิ้วนะครับส่วนหัวเนี่ยจะปัดแค่เบาๆพอนะครับดังนั้นฉันก็เลยเลือกใช้อายแชโดว์นะครับในการปัดคิ้วไปก่อนนะครับปัดตามรูปคิ้วที่เรากันไว้นะครับ เห็นไหมครับเราจะได้สีของโครงคิ้วอันนี้คือข้างที่เขียนแล้วนะครับแต่อันนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ระบายนะครับต่อมานะครับให้เราใช้นะครับดินสอเขียนคิ้วนะครับวันนี้ใช้ใช้ดินสอเขียนคิ้วของ บี เอส ซี นะครับ เขียนที่หางคิ้วอย่างนี้นะครับ วิธีการเขียนคิ้วง่ายๆนะครับ ให้เราวัดระดับนะครับ หางคิ้วจะอยู่ตรงไหนนะครับ ให้เราเอาดินสอเนี่ยผ่านปลายหางตานะครับ แล้วจิ้มไปนะครับ เราจะได้จุดหางคิ้วคือตรงนี้นะฮะ สังเกตไหมครับนี่ปลายจมูกหางตา วางให้แนบกันนะครับ เราก็จะได้หางคิ้วประมาณนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่คิดว่า จำไม่ได้นะครับ ให้ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ วางไปที่ปลายจมูกหางตาแล้วจุดทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับ เห็นไหมฮะ อย่างนี้นะครับ เราอาจจะใช้ ภูกันหรืออันนึงจุดไว้ก่อนก็ได้ว่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอเราเขียนหางคิ้วตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยดินสอนะครับ เราจะใช้อายแชโดว์นะครับในการระบายสีทับนะครับ สำหรับอายแชโดว์นะครับ ใครนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าสีน้ำตาลเนี่ยที่สวยๆจะเป็นยี่ห้ออะไรนะครับใช้แนะนำของ เอ็ม ที ไอ นะครับ สีน้ำตาลจะสวยมาก มันสามารถเอามาแต่งตาก็ได้ แล้วก็เขียนคิ้วก็ได้นะครับ สำหรับแปรงนะครับที่เราจะเขียนคิ้วนะครับ เราต้องสังเกตนะครับ แปรงจะเป็นปลายหัวตัดแบบนี้นะครับ ปลายแปรงจะตัดนะครับ จะไม่ตรงนะฮะ แล้วเราก็จะใช้เขียนนะครับ วางแปรงแบบนี้นะครับ แล้วก็ระบายให้ได้รูปคิ้วนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ คิ้วของโดยทั่วไปนะครับของคนเราเนี่ยจะสีดำนะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นเคสนะครับ Eyebrow Color นะครับ ในการปัดคิ้วย้อมสีคิ้วนะครับ ให้อ่อนลง ขั้นตอนต่อไปเราจะมาแต่งที่ตาแล้วนะครับ เราจะใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ในการแต่งตาก่อนนะครับ หลังจากที่เราทาตาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมากรีดเส้น liner กันนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับ เราจะไม่ใช้ liquid liner นะครับ หรือว่าเป็นดินสอ liner แบบกันน้ำนะครับ เราจะมาใช้วิธีการนำอายแชโดว์นะครับ แล้วก็พู่กันนะครับ จุ่มน้ำนะครับ ในการเขียน liner นะครับ หลังจากที่เรานะครับเขียน liner เสร็จแล้วนะครับ เราจะนำแปรงพู่กันที่เหลือนะครับ ตวัดเป็นรูปตัว วี เข้าไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาปัดแก้มกันแล้วนะครับแต่ในปัดแก้มเอ่อในเคล็ดลับอันนี้นะครับเราจะปัดแค่หน้าแก้มพอนะครับและสีที่ใช้นะครับจะเป็นชมพูพาสเทลนะครับสีอ่อนๆนะครับ
ไม่อยากเป็นแค่เงาของใคร ฉันนั้นก็มีตัวตน
พี่ตาคะเดี๋ยวพานกไปช้อปปิ้งด้วยนะคะวันนี้
ไม่ใช่
คุณนพนภา
หล่อนจำได้เหรอ
อ๋อ พี่ตาคะ
ว่าฉันน่ะชื่ออะไร แล้วทำไมหล่อนไม่จำว่าฉันเป็นเมียใคร กล้ามาก ที่ไม่ยุ่งกับผัวของฉัน
อย่าค่ะคุณนพ
สร้อย สร้อยของฉัน
คุณนพอย่าค่ะคุณนพใจเย็นๆ
ไม่จริง สร้อยที่ผัวซื้อให้ฉัน ฉันยังไม่ได้ใส่สักครั้งเลย
อย่า
อย่า
หยุด
อย่า
คุณนพอย่าค่ะคุณนพ
หล่อนดู
อย่าค่ะ
หล่อนดูผู้ชาย
อย่าค่ะ
ที่หล่อนรักนักหนา ดูสิเวลาหล่อนโดนตบมันจะช่วยหล่อนได้ไหม
เอาพอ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 แล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูผมให้นอนนิดนึง
inner มาค่ะ
มาขอเสียงตบมือให้น้องแน
เอากระเสือมื น้องแนนหน่อยนะคะโอ้ตายแล้ว เป็นฉากจบของเรานั่นเองนะคะ
นอกจากใช่ครับนอกจากวันนี้นะครับจะมาเป็นแขกรับเชิญด้วยยังมาร่วมเล่นละครกับเราด้วย
ใช่ เอาขอเสียงตบมือน้องแนนหน่อย
เป็นไงบ้างครับแนะนำตัว
อ่ะน้องแนนแนะนำตัวนิดนึงค่ะชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อน้องแนนนะคะ กนกพรชื่นประเสริฐค่ะ
โอเควันนี้น้องแนนมาเป็นนางแบบให้เรา
ใช่ครับ
ถามความรู้สึกนิดนึงเป็นยังไงบ้างแต่งหน้าวันนี้
ก็วันนี้นะคะสนุกมากเลยค่ะ ก็พอดีอยากแต่งแนวนี้อยู่แล้วอะค่ะ
ใช
อ่า
่ น้องก็ request มา
จะบอกว่าแต่งแต่งไปเนี่ยมีความรู้สึกว่าน้องเขาหน้าแอบเหมือนเจนนี่ด้วยนะ
ใช่
ใช่ใช่จริงๆครับ
เป็นเจนนี่เทียนนั่งโพนะ
นั่งเทียนโชว์เออ
นั่งเทียนโชว์นะคะก็
แหมไม่เมื่อกี้ขอนิดนึงนะน้องนกน้องนกช่วยช่วยมาก
เทค น้องนก
ช่วยค่ะ
ช่วยล็อกมือสุดฤทธิ์
จะรับมืออาจจะว่าจิกแรงไปหน่อยเพราะว่า
อย่า
inner ดิฉันแรงมากนะคะ
โอ้โ
แข็งแรงเลยค่ะ
ใช่
ห
เพราะว่า
ครับผม
มันอาจจะแบบกระทบกับชีวิตจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะจุดนี้
อ่า
นะครับ
นะคะก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณน้องแนนก่อนนะคะ
ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาเป็นในนี้ให้เรานะคะวันนี้เทคนิควันนี้เป็นยังไงบ้าง
แล้วก็ ใช่สำหรับเทคนิควันนี้นะครับก็คงจะได้เทคนิคการเขียนคิ้วแล้วนะครับเพราะวันนี้เน้นเรื่องคิ้วเป็นพิเศษนะครับผม
โอเค นะคะก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณก่อนนะคะไม่ใช่เราขอฝาก
อ่า
Facebook ของเราด้วยแฟนเพจนะคะ
ใช่
ดับเบิลยู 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 สวยตามสั่งหรือ
ใช่ครับ
เข้าที่ Facebook แล้วเพิ่มเติมคำว่าสวยตามสั่งส่วนเทปรายการของเราอันที่แล้วมาใน YouTube ได้ได้เลยค่ะมีเลยนะคะสวยตามสั่งพิมพ์ได้เลยอ่ะพี่ขวัญยังไงคะเสื้อผ้ามีไหมคะ
อ๋อลืมไปค่ะว่ายืมชุดเขามาใส่ฝากขอบคุณนะคะชุดสวยๆจาก C Mode นะคะเหมือนกันเข้า
ใช่ครับ
Facebook แล้วก็พิมพ์ C Mode C M O D E นะคะ
ครับผม
และสำหรับเสื้อผ้าคนอ้วนสวยๆนี่นะคะจากร้านหมึกบูติกบายศักดารอบทับทิมนะคะเราก็ happy ที่เขาให้ทำชุดให้เราใส่นะคะก็ขอบคุณด้วยแล้วก็สถานที่สวยๆของเรา
ใช่ครับผม Time Shift Wedding and Beauty ครับ
อ่า
โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราสี่คนขอลากันไปก่อน ในธีมของแรงเงาเอาไม่ต้องแล้ว
เอาแหม่
ไวมากอ่ะทุกคนลาพร้อมกันสวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีค่ะ